สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า กินข้าวเช้ากับแม่บัวค่ะ แจ่วบองแม่บัวกันยัง มื้อนี้แม่บัวกินหม่ำค่ะ หม่ำเลยจ้า นี่ค่ะ แม่บัวก็เฮ็ดเป็นคือกัน ตากแดดไป 5 มื้อแล้วค่ะ มาค่ะ บางคนก็แนะนำว่าแม่บัวกินเนื้อกินหมูแหน่ สิได้มีแฮง อ้าว เอฟซีบางคนก็บอกว่า อ้าว บาปกรรม บาปกรรมเด้อ เป็นกรรมเด้อ กินเนื้อกินสัตว์ จำเป็นเนาะค่ะ กินเพื่อประทังชีวิตอยู่ กินแต่แจ่วแต่ป่น มันจะมีแรงอะไรกินแค่นี้แม่บัว มีหยังก็กินไปนี่ล่ะค่ะ ตามมีตามเกิด บ่ได้เลือกสรรของกิน บ่ได้กินประกวดเนาะค่ะ อันนี้กินแบบชีวิตประจำวันค่ะ มีหยังก็กินกินไป แจ่วบองกินได้หลายมื้อ ตำมื้อหนึ่งแล้วก็กินได้หลายมื้อ เข้าตู้เย็น เอาออกมากินต่อ มาเด้อค่ะ กินหม่ำกับแม่บัวค่ะ ได้กินพริกบ่ได้คือเขาเด้อค่ะ กินได้นิดหน่อย ย่านเผ็ดแฮง มาเด้อหมู่กองไอ้น้อง ลูกๆ หลานๆ ลูกชายทั้งหลาย <coughs> ลูกเอกกินเป็นบ่ อาหารอีสานกับแม่บัว ลูกชายอยู่ทางหาดใหญ่ ลูกกันสุดหล่อ กินเนื้ออยู่บ่คะ มากินกับแม่บัวเด้อ ลูกสาวสุดสวยเลยค่ะ ลูกสาวสุดสวยกินเป็นแต่แจ่วบอง เพื่อน FC ทุกคน หมู่กองไอ้น้อง <coughs> เอาเนื้อกับตับมาสับ เครื่องปรุงก็มีตะไคร้ แม่บัวใส่ข่านำ ข่า ตะไคร้ กระเทียม ข้าวคั่ว เกลือ ชูรส คลุก คลุกแล้วก็มายัดใส่ไส้ค่ะ มายัดใส่ไส้ เอาไปแขวนตากแดด ถ้าจะกินสุก ก็เอาไปเวฟ เอาไปย่างไฟ กินดิบก็ได้ค่ะ มันเป็นแล้ว หมักไว้นาน กระเทียมแม่บัวก็ใส่หลายแล้วค่ะ อยู่ในนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินกับแม่บัว แล้วก็ขี้มูกขี้หูขี้ตากะไหลล่ะค่ะ ถ้าเผ็ด ออกอีหลีค่ะ ถ้าเผ็ด เอฟซีบางคนก็ว่า ขี้มูกแม่บัวน่าเกลียด จักเฮ็ดแนวใดเนาะ มันออกมาค่ะ ธรรมชาติ เอฟซีบางคนก็ว่ากินเยอะๆ แม่บัวจะได้มีแรงหาผัวใหม่ ในความคิดของเขา คงไม่คิดทำมาหากินอะไร วันๆ คงคิดแต่จะหาผัว แม่บัวบ่ได้หาเด้อจ้า ที่แม่บัวได้ผัวเด็ก เด็กมันมาหาเอง มันอยากได้เอง มาคุยมาจีบแม่บัว มาเสนอรับรอง มีแต่อยากได้แม่บัว มีแต่อยากมาอยู่กับแม่บัว แล้วมาอยู่แล้ว บางคนก็ถามว่าคือบ่อยู่ตลอด ก็อยู่กะ แม่บัวก็บ่มีรายได้เนาะ แม่บัวก็เฒ่าแล้ว ก็ต้องไปทำงานหาเงิน มากินมาใช้ ก็โทรคุยกันอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็โทรไปแล้วชั่วโมงกว่าๆ ตอนเช้ามืดก็ส่งดอกไม้ ส่งคำอวยพร เราก็คุย ตามที่น้องจ๊อบพูด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะทำงานที่ไหน ไม่เหมือนที่สกลนครบ้านแม่บัว อยากอยู่ที่นี่แล้วก็ตายที่นี่ ไปหาเงินตั้งอกตั้งใจ ทำงานเก็บเงินมาทำทุน อยากค้าอยากขาย อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป อันนี้น้องจ๊อบเว้าเด้อค่ะ คำเว้าของน้องจ๊อบ น้องจ๊อบไม่ได้อยากค้าขาย จะห่วงแต่ว่าแม่บัวไม่มีแรง คุณแม่เหนื่อย คุณแม่ไม่มีแรง ทำอะไรไม่ไหว มาดูแลก็ดูแลอยู่ค่ะ แต่มันต้องมีกินมีใช้ ต้องไปทำงานหาเงิน แม่บัวเผ็ด อยากจ้ำแจ่วบอง เผ็ด เมื่อมันได้กลิ่นเนื้อ มันเลยมาวนเวียน ค่ะ แม่บัวก็จบคลิปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินค่ะ สวัสดีค่ะ